ทำไมใช้รถปีเดียวคลัตช์ถึงมีอาการลื่นจากกรณีนี้ที่ เอฟ ซี ของเราได้ถามเข้ามานะครับเพื่อนๆนะทีนี้ก็ถือโอกาสตอบคำถามตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะซึ่งนะการใช้งานของรถโดยเฉพาะรถที่เป็นออโต้คลัตช์ย้ำคำว่ารถที่มีออโต้คลัตช์ก็คือเป็นรถคลัตช์เท้าหรือรถ automatic นะซึ่งในรถพวกนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นมาจากชุดของคลัตช์ก้อนนะคลัตช์ก้อนหรือว่าคลัตช์ชุด A หรือว่าคลัตช์กำลังนะอ่าตรงนี้จะเป็นคลัตช์ก้อนแล้วก็ เจ ดี คลัตช์นะซึ่งไม่ใช่คลัตช์แผ่นนะคลัตช์แผ่นมันไม่ลื่นง่ายๆอยู่แล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ ของชุดคลัตช์ก้อนไม่ว่าจะเป็นรถ automatic นะครับหรือว่ารถตระกูล Family รถครอบครัวที่อ่าเป็นรถคลัตช์เท้ามักจะมีปัญหาเรื่องนี้นะทำไมปีเดียวมันถึงลื่นนะครับแล้วอาการคลัตช์ลื่นมันเป็นอย่างไรนะครับ อาการคลัตช์ลื่นโดยเฉพาะคลัตช์ก้อนลื่นนะ คลัตช์ก้อนลื่นเบื้องต้นเลยอาการเริ่มแรกนะเวลาออกตัวมันจะมีอาการสั่นๆกระตุกกระตุกกระตุกไปพอรอบเครื่องมันได้ที่มันก็จะนิ่งเองเป็นปกตินะครับอ่าทีนี้ ไออาการคลัตช์ลื่นอย่างที่บอกไปเมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้เป็นที่เกียร์หนึ่งเพราะว่าเกียร์หนึ่งเราใช้รอบเครื่องที่สูงเกียร์สองอ่าเราอาจจะใช้รอบเครื่องต่ำลงมาอาจจะมีอาการนิดๆรถบางคันอาจจะอ่ามีอาการสั่นอยู่ที่เกียร์สามแบบนี้เพราะว่าเกียร์สามเกียร์สี่เราใช้ความเร็วต่ำรอบเครื่องต่ำอ่ามันก็เลยมีอาการสั่นกระตุกนั่นเองนะครับทำไมมันถึงเกี่ยวข้องกันกับรอบเครื่องที่สูงหรือต่ำนะอ่าทำไมมันเกี่ยวข้องกันกับรอบเครื่องที่สูงหรือต่ำนะครับแล้วมันไปเกี่ยวข้องยังไงกับใช้รถหนึ่งปี แล้วรถมีอาการคลัตช์ลื่นนะครับก็คือ ลักษณะการทำงานของคลัตช์เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีสปริงอยู่เห็นไหม อ่าลักษณะการทำงานของคลัตช์มันจะมีสปริงอยู่นะก้อนคลัตช์พวกนี้มันเป็น weight มันเป็นน้ำหนักนะเวลาที่เครื่องยนต์หมุนเนี่ยเวลาที่เครื่องยนต์หมุนเนี่ยนะครับหมุนไปนะครับคลัตช์ตัวนี้มันก็จะกางออกนะคลัตช์มันก็จะกางออกทีนี้การที่คลัตช์มันจะกางออกไปได้รอบเครื่องต้องสูงนะย้ำว่ารอบเครื่องต้องสูงรอบเครื่องสูงไอ้คลัตช์ก้อนมันก็จะ อ่าเหวี่ยงอ้าออกมาโดยรอบเครื่องที่สูงนั้นจะต้องอ่าสร้างแรงเหวี่ยงต้องสร้างแรงเหวี่ยงเยอะๆแรงเหวี่ยงมหาศาลเพื่อที่จะเอาชนะแรงดึงของสปริงนะมันต้องรอบเครื่องสูงจริงๆมันถึงจะกางออกนะครับทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือนะปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือหนึ่งรถแม่บ้าน รถคุณตารถคุณยายรถขับไปไร่ขับไปนา รถลากพ่วงหรือว่ารถพ่วงข้างรถซาเล้งจะเป็นรถที่ใช้รอบเครื่องต่ำนะพอรถใช้รอบเครื่องต่ำนะระบบของคลัตช์ออโต้เนี่ยหรือว่าออโต้คลัตช์เนี่ยนะคลัตช์กำลังเนี่ยเขาจะระบุมาถ้าผมจำผิดขออภัยนะ คลัตช์จะเริ่มทำงานคลัตช์จะเริ่มทำงานที่ที่ สองพันแปดร้อย รอบถึง สามพันห้าร้อย รอบนะก็คือคลัตช์มันเริ่มจับตัวเริ่มทำงานเริ่มกางออกนะดังนั้นพ่อบ้านอ่าแม่บ้านคุณตาคุณยายหรือว่ารถลากพ่วงแน่นอนคุณไม่ได้ใช้รอบเครื่องสูงนะคุณใช้รอบเครื่องต่ำๆคลัตช์มันก็กางออกมากางออกมานิดนึงพอเสียดสีเสียดสีกันอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราใช้รอบเครื่องที่ต่ำมันก็เลยทำให้คลัตช์สึกหรออย่างรวดเร็วนะครับย้ำนะครับว่าคลัตช์ทำงานที่นะคลัตช์ทำงานที่ สองพันแปดร้อย รอบถึง สามพันห้าร้อย รอบนะครับอ่าอันนี้อ่า สองค่านี้น่าจะรวมไปจนถึงรถใหม่แล้วก็รถเก่าที่ชามสึกหรอผ้าคลัตช์สึกหรอนะ นั่นหมายความว่า รอบเครื่องที่สูงจริงๆคลัตช์มันถึงจะทำงานแต่เราขับขี่รอบเครื่องไม่สูงถึงขนาดนั้นนะครับมันก็เลยทำให้คลัตช์ของเรามันสึกหรอเร็วนะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลัตช์เริ่มทำงานคลัตช์เริ่มทำงานเริ่มจับตัวที่ สองพันแปดร้อย รอบถึง สามพันห้าร้อย รอบ ทีนี้คลัตช์จับตัวเต็มที่นะคลัตช์จับตัวเต็มที่อยู่ที่ สี่พัน กว่ารอบนะ สี่พัน กว่ารอบนะครับทุกท่านนะอันนี้ ก็เป็นข้อมูลโดยรวมนะครับคลัตช์จับตัวเต็มที่นะอยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย รอบถึง ห้าพันห้าร้อย รอบนะครับอันนี้กล่าวรวมนะเป็นค่ารวมๆโดยรวมๆเลยนั่นหมายความว่าการที่เราจะขับรถให้คลัตช์ก้อนมันทนนะอ่าอย่างน้อยท่านต้องวิ่งที่ความเร็วแปดสิบขึ้นไปอ่ะนะครับวิ่งที่ความเร็วแปดสิบอ่ะแต่ถ้าท่านขับยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอยู่ตลอดเวลาคลัตช์มันแค่เลียๆแค่กลางออกไม่เต็มที่มันก็เลยทำให้คลัตช์ของเราสึกหรอจากกรณีที่ถามเข้ามานั้นรถใช้งานหนึ่งปีผมก็ไม่รู้ว่ากี่กิโล นะระยะทางกี่กิโล นะ แล้วน้ำหนักของคนขับน้ำหนักลากพ่วงลากจูงน้ำหนักคนซ้อนนะมันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คลัตช์ของเราสึกหรอเร็วได้เช่นเดียวกันนะเพราะว่าอ่าลากน้ำหนักเยอะแต่คุณก็ใช้รอบเครื่องต่ำนะคลัตช์มันก็เสียดสีกันอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ารอบเครื่องไม่ถึงคลัตช์มันก็ไม่กลางคลัตช์มันก็ไม่จับตัวเต็มที่กับชามคลัตช์ดังนั้นคลัตช์มันหมุนแต่ชามคลัตช์อ่าผ้าคลัตช์เนี่ยมันหมุนตามเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยผ้าคลัตช์หมุนตามเพลาข้อเหวี่ยงนะ ทีนี้มันกางออกมาน้อยมันกางออกมาน้อยมันก็ไม่ล็อกกันกับอ่ามันก็ไม่ล็อกกันกับ เจ ดี ทีนี้ รอบเครื่องนะรอบเครื่องหมุนไปแต่ว่า เจ ดี เนี่ยมันพ่วงกันกับชุดเกียร์เห็นไหม เจ ดี คลัตช์เนี่ยมันพ่วงกันกับชุดเกียร์ชุดเกียร์มีโหลดนะอ่าเขาก็เหวี่ยงหมุนแต่ ชามคลัตช์มันติดโหลดอ่ามันก็จะไม่ไปแล้วมันไปเฉพาะรอบเครื่องทีนี้มันก็เลยเกิดการเสียดสีนะเพราะว่าเราใช้รอบเครื่องที่ต่ำเกินไปในการใช้งานนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็ ใครเจอปัญหานี้นะครับก็พยายามใช้ความเร็วที่สูงขึ้นนิดนึงนะครับอาจจะใช้ความเร็วอยู่ย่าน หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะช่วยได้นะครับรวมไปจนถึงอีกอย่างหนึ่งที่เคยเจอน้ำมันเครื่องบางแบรนด์บางยี่ห้อใส่เข้าไปปั๊บอาทิตย์แรกลื่นครับ ลื่นจริงๆนะพอหลังจากหนึ่งอาทิตย์เข้าไปแล้วไม่ลื่นเลยปกตินะครับอันนี้ก็เจอมานะครับเพื่อนๆเอาละนะครับในคลิปนี้ก็ไปพิจารณาเอาถึงพฤติกรรมการใช้งานนะครับว่า รถของเราขับขี่ที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับอ่าเราต้องรู้ด้วยนะครับถ้าเราขับขี่รอบความเร็วต่ำนะครับคลัตช์มันกางตัวไม่เต็มที่คลัตช์มันกางตัวไม่เต็มที่มันเสียดสีกันอยู่ตลอดเวลานะอ่ามันก็เลยสึกหรอเร็วนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ